สวัสดีครับ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่อีกแล้วเพื่อนๆ ซึ่งจะเป็นของเก่ากลับมานะครับ ซึ่งเป็นของที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะรอคอยกันอยู่เยอะมากๆเลยนะครับ นั่นคือสักทอง สักฟ้าและสักดำนั่นเองนะเพื่อนๆ แต่ครั้งนี้ก็จะพิเศษมากๆเลยนะครับ ถ้าใครดวงดีนี่ไม่ต้องใช้พิมพ์เขียวเลยนะครับ ก็จะได้สักทองไปเลยนะครับเพื่อนๆ ก็กิจกรรมจะเล่นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ก็แต่ก่อนอื่นนะครับ นี่มันมีกิจกรรมนี่นะครับ เติมเพชรครบนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ก็จะได้เพชรคืนตามนี้เลยนะครับนี่ แต่ได้คืนทั้งหมดก็จะเป็น ห้าร้อย เพชรนะครับ ถ้าเราเติม อ๋อ ถ้าเติม ห้าร้อย เพชรก็จะได้คืน ห้าร้อย เพชรนะครับ ก็เป็น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ นานๆมาแบบนี้ทีนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูหยินหยางกันเลยดีกว่านะเพื่อนๆ อ่ะ นี่ครับกิจกรรมก็ประมาณนี้ มันเป็นตู้ อีโว นี่แหละครับ ก็จะมีพิมพ์เขียวแต่พิเศษกว่านี้ก็คือ สามารถได้ชุดสักทองเลยนะครับ ถ้าใครดวงดีๆนี่ครั้งเดียวก็อาจจะหมุนได้เลยนะเพื่อนๆ แต่ของผมเนี่ยมีแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดู พร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เรามีครบแล้วนะครับ ไหนเอ่ยนี่นะครับ ของผู้ชายนะ ผมจะเก็บของผู้ชายก็จะมีสักสีทองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยว อ่ะ สักทองก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็น่าจะทราบกันดีนะ เพราะรอบนี้เหมือนจะกลับมาสองครั้งแล้วนะครับ ต่อไปก็สีฟ้านะครับ สีฟ้าก็สวยนะครับ ส่วนตัวผมชอบสีฟ้ามากมากที่สุดนะครับ อ่ะ รองลงมาก็จะเป็นสีดำนะเพื่อนๆ นี่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะไปหมุนให้ดูสัก ชุดหนึ่งนะครับ เผื่อ เผื่ออาจจะได้ อันนี้นะ หนึ่งครั้งหกสิบเพชรนะครับ ห้าครั้ง สองร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับ ก็จะประหยัดไปสามสิบเพชรนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ห้าครั้งนะครับ พิมพ์เขียวจะออกหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ออกยากมากๆเลยนะครับ อ่ะ นี่นะเพื่อนๆ ก็ตามนั้นเลยนะครับ ก็ยังคงคอง เอ้ย ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ก็คือออกยากเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ตามนี้นะ พิมพ์เขียวใช้นะครับ เออ อันนี้ใช้สามพิมพ์เขียวกับเจ็ดลูกแก้วนะครับ สักสีทองนะครับ รองลงมาก็สีฟ้านะครับ สองพิมพ์เขียวกับห้าลูกแก้วนะครับ แล้วก็สักดำนะครับ หนึ่งพิมพ์เขียวเท่านั้นนะครับ กับสามลูกแก้วนะครับ สวยทุกสีนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ การแต่งตัวไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆดวงดีนะครับ ให้ได้ชุดนี้โดยไม่ต้องเสียพิมพ์เขียวนะครับเพื่อนๆ ให้หมดน้อยๆนะครับ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ แวะมาบอกนะครับ แล้วก็ลองเล่นให้ดูสักรอบนึงครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ออกนะครับ ก็อย่าลืมไปเติมโบนัส top up กันนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ อย่าลืมไป เติมนะครับ
Tay chân đâu hết rồi nào?
ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์
Tay chân đâu hết rồi nào?
กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ